เต็มหมดแล้วค่ะเนี่ยจะไม่พอด้วยค่ะเนี่ยแม่ว่าจะใส่เช้ากลางวันเย็นก่อนนอน เปลี่ยนนะชุดนะไม่งั้นนะไม่ทันนะลูกนะ น้องยีราฟ
ไม่จบ รับ
น้องยีราฟ
ไม่จบ รับรถเข็นตอนนี้เรามีทั้งหมด3ยี่ห้อ อันนี้เป็นยี่ห้อแรกนะคะ
มันมีไอ้นั่นอีกคันหนึ่งไงไฟฟ้า
เออใช่
มันจะต้องสลับไปสลับ่มาภายใน4คันเนี้ย
ใช ใช่
ต่อมาอันนี้
ผิดด้าน
อ้าวผิดด้านอีกโอ้
แม่ตลกแล้วหนึ่ง
ย สลบแล้วหนึ่งยาย ฮัลโหล
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ต่อจากคลิป 2 คลิปนั้น
อืม
อาจจะเสียงดังนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าข้างบ้านเขาทำ
ค่ะ
บ้านสร้างบ้านนะคะนั่นแหละทุกคนต่อจากคลิปก่อนหน้านี้อีก2คลิปนะคะ ที่ลงไปแล้วนะคะ
อ่า จ้ะ
ก็อันนี้คลิปที่เราเคยบอกกันไว้ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆในห้องนอน เช่นที่นอนเครื่องนอนรถเข็นคาร์ซีท everything
อุปกรณ์ใช้กับตัวเขา
มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด
ค่ะ
subscribe ให้ช่องเพื่อนด้วยนะคะ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเค ชิ้นแรกนะคะที่พอรู้ว่าท้องปุ๊บคือบอกมีเลยว่าอยากได้มาก
ค่ะ ต้องอันนี้
อันนี้คือตอบสนองความต้องการของแม่และยาย
แล้วยาย
เพราะว่าตอนสมัยที่เราเกิดอ่ะมีก็ไม่ได้มีอันนี้ให้อะไรเงี้ยคือ
ใช่ สมัยนั้นมันไม่ค่อยมีของอย่างนี้อะลูก
มันก็มีแหละ แต่มันก็แบบมันไม่ได้สวยแบบนี้อะไรเงี้ย
มันไม่สวยไง
แต่พออันเนี้ยเห็นแล้วเรารู้สึกว่า
ต้อง
ต้องก็เลยซื้อมานะคะ อันนี้ของร้าน Mother Goose
เตียง
มันเป็นเตียงแหละ มันก็คือ Baby Crib ที่สามารถ adapt ได้จนถึงเขาโตเลย
อืม
คือพอเขาโตปุ๊บ
อ่า
เราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นโซฟา หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นที่โต๊ะทำงานได้
อืม
หรือสามารถเป็น playhouse ให้เขาได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถ
อ่า
mix and match หลายสีได้
อืม
นะคะ เราก็เลยเรียกเป็นสีเทา แล้วก็กับลายไม้ใช่
สีไม้
เพราะมันก็จะได้เข้ากับห้องเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงแรกๆก็ให้เขามานอนกับเราก่อน
คือจริงๆแล้วคือเขานอนได้จนถึงโตเลยแหละ
อืม
ก็เลยกะว่ายังไงเขาก็ต้องอยู่กับเราก่อนอะไรเงี้ย แล้วก็ค่อยย้ายห้องให้เขาอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ แล้วก็ไปแต่งห้องเขาอีกทีนึงอะไรเงี้ย
เครื่องนอนข้างในก็จะมีของ Mother Goose ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีหมอน Atelier ก็อันนี้ก็ตอบสนองความต้องการแม่หมด
หมอน
มีโมบายให้นิดนึงอันนี้ก็คือคงความมินิมอลนิดหน่อย
อืม
ก็เลยต้องเป็นแบบสีนี้ แต่จริงๆแล้วเขาก็แนะนำว่าถ้าเป็นแบบเด็กแรกเกิดหรือว่าช่วงเด็กที่เขาเพิ่งเกิดอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็แนะนำให้เป็นโมบายที่สีฉูดฉาดหน่อยอะไรเงี้ย เพื่อที่เขาจะได้มองเห็นอะไรเงี้ย
เด็กจะได้เห็น
แต่ว่านี่ก็กลัวแบบมันไม่คุมโทน
ฉาดไป
มันไม่คุมโทน
ไม่คุมโทน
ก็เลยต้องเป็นประมาณนี้
อืม
ส่วนยายก็คือขอยีราฟ
ใช่ขอเลย
จริงๆก็คือไปเจอที่ร้าน Mother Goose เนี่ยแหละ แต่เขาไม่ได้ขาย
จะเขาไม่ได้ขายเขาแนะนำอ่า
เขาก็มาบอกแนะนำว่าเขาซื้อเจ้าไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีพวกตุ๊กตาอะไรเงี้ย แต่จริงๆพอถ้าเขานอนจริงๆก็อาจจะต้องเอาของออกนิดนึงเพราะว่า
อืม บางอย่าง
จะได้ไม่ทับเขาไม่รกอะไรเงี้ยเขาจะได้มีพื้นที่ในการกลิ้งนะคะ
ไม่มีพื้นที่ ใช่และอย่างหนึ่งคือ ยายประทับจิตมากตุ๊กตานี่บอกเลยว่าเอาอีกเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าอันเนี้ยมันตอบโจทย์ก็คือเขาก็บอกเลยว่ามาบิ้วยายนะมันไม่มีฝุ่นแล้วมันก็ไม่ค่อยมีใครใช้เยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
เอาอีก คือพี่นุ่นอ่ะเขาไม่อยากให้ซื้อตุ๊กตาที่มีขนเยอะๆเพราะเขากลัวเป็นภูมิแพ้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เลยซื้อ
ใช้ตุ๊กตาที่เป็นขนเยอะๆอ่า
Jellycat ได้แค่2ตัวแล้วหลังจากนั้นป้าก็คือบอกว่าหยุดห้ามซื้อเลยซื้อเป็นแบบนี้แทนเพราะมันเป็น
อืม
knitting
น่ารักน่าเอ็นดูมากแล้วพออยู่ด้วยกันน่ะ
แล้วก็เป็นการซื้อ1 ตัวก็คือเขาบอกว่า
อืม
one doll equal to 10 meals นะคะก็คือ 1ตัวเท่ากับ10มื้อแบบเอาไปบริจาคให้น้องๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม บริจาคด้วยอะไรอย่างเงี้ยต่อด้วย
แล้วก็มีกล้อง
อ่า
แล้วก็เราก็มีจัดมุมกล้องไว้ก็คือกล้องอันนี้เอาไว้ดูเขาสมมติว่าเราอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ย
อืม อือหือ
เราก็มีกล้องไว้detect เขาว่าเวลาเขานอนเขาอะไรเงี้ยเราจะได้ไม่ต้องคอยเฝ้าเขาเผื่อเราทำอย่างอื่นมี baby monitor ตรงนี้อีก1ตัวนะคะมี 2ตัวอันนั้นมันจะเป็นกล้องวงจรปิดแต่อันนี้เป็น
อืม อือหือ
baby monitor ที่จะมีจออันนี้ที่เป็นจอแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ของ BB Love อันนี้ซื้อจากที่ QD Little Things นะคะก็คือมีด้วยสำหรับวันที่สมมุติถ้า
อือหือ
Wi-Fi ไม่ดีหรืออะไรเงี้ยก็คือจะต้องใช้อันนี้แทนนะคะ
อืม อือหืออืม
ตุ๊กตาอันนี้เป็นที่กล่อม
โอ้ตายแล้วมีตุ๊กตากล่อมกล่อมยังไงคะอืม
เนี่ยมันจะเป็นเสียงแบบ เสียง
อ๋อไม่ใช่เสียงเพลงแต่เป็นเสียงแบบคล้ายๆแบบคลื่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม
ไม่ใช่ คลื่น มีหลายเสียงมีเสียงหัวใจแม่ด้วย
อ
มีเหมือืนเสียงเขาอยู่ในท้องอ่ะ
ม เบาๆอ่ะเบาๆซักได้
ใช่แล้วก็สามารถถอด ซักได้แล้วก็เปิดไฟได้มีไฟ
อืม อ
ตือนกลางคืนอย่างนี้อ่ะไปต่อที่
ม ต่อ ต่อ
station เปลี่ยนผ้าอ้อมซึ่งมันก็คือจะอยู่ตรงข้ามกับห้องน้ำเลยเพราะว่าทั้งหมดตรงนี้คือจะเป็นเสื้อผ้าเขาแล้วก็ตรงนี้เป็นผ้าอ้อมผ้าอ้อมที่วันนั้นเราดูกันตอนนี้ได้เรียบร้อยอยู่ในลิ้นชักแล้วนะคะ
ห้องน้ำ อืม นี่อยู่ในนี้โอ้ยสารพัดอืม
ใช่ก็มีอุปกรณ์ที่ต้องใช้ทำความสะอาดเขาอันนี้ก็จะเป็นถุงเก็บแพมเพิร์สที่มันจะแบบดับกลิ่นเนาะของโมบี้นะคะ
อืม อืม อ่าฮะ นี่ใส่ขยะตรงนี้
ใช่นี่ก็ทำความสะอาดเขาในช่วงระหว่างวันถ้าสมมติเขาฉี่เขาอะไรอย่างงี้ก็จะได้ไม่ต้องแบบหาน้ำอะไรมาก็ซื้อน้ำต้มสุก
อืม ขยะ
อันนี้ถังขยะที่มันดับกลิ่น
อืม
นะคะก็มีแพมเพิร์สอันนี้จะเป็นแพมเพิร์สตอนกลางคืนส่วนอันนี้ก็จะเป็นแพมเพิร์สระหว่างวันเนาะแล้วก็จะมีพวก
อืม อุปกรณ์หมดละคัตเติ้ลบาท
cotton bud อันนี้ก็ของโมบี้เหมือนกันที่แม่ cotton bud เล็ก
อืมหือ
cotton bud ใหญ่
อืมหือ
แล้วก็มี wet wipes นะคะ baby wipes ก็โลชั่นต่างๆแล้วแต่สภาพผิวในช่วงนั้น
อืม
มี baby oil ด้วยอันนี้แบบครีมหน้า
อ่า มหาหิง
มาหาหิง
อืม
นี่บีแพนเทนนะคะ
อ่า
แล้วก็มีแบบ soothing cream ทั้งหลายแหล่มีหวี
หวี อืม
แล้วก็อันนี้เป็นปากกาแบบ non toxic pen อันนี้เอาไว้เขียนพวกแบบถุงน้ำนมถุงอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้แบบไม่ซึมเข้าน้ำนมนะคะ
อืม อืมหือลูกค้าเข้าได้นะคะแม่ไม่เกี่ยงนะอืม
ลูกค้าเข้าได้นะคะ จ ริงๆโมบี้ก็เดี๋ยวกำลังจะส่งของมาให้แล้วก็ขอบคุณนะคะแต่ว่าเนี่ยเป็นผู้ใช้จริงนะคะจากโมบี้จริงๆนะคะนี่ก็เป็นพวก
อ่าเข้ามาเลยค่ะ จริง อืมอืม
sterilize แบบ cotton balls ก็คือเอาไว้เช็ดตาเขา
ใช่ต่างหาก
ใช่อันนี้ของแบรนด์ Evoli นะคะ เป็น Baby Fabric Stain Remover ก็คือสมมติว่าน้องแหวะแล้วมันเป็นสีเหลืองหรือน้องอึหรือมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ฉีดทำความสะอาดไว้ก่อนลำดับแรกแล้วก็ค่อยเอาไปซักนะคะอันนี้เป็น
อืมหื อืมเหมือนเป็นการซักเริ่มต้น
แอลกอฮอล์เป็น hand sanitizer เราใช้ของ Baby My เพราะรู้สึกว่ากลิ่นมันไม่แรง
อื
เพราะว่าถ้าใช้เป็นพวกแบบแอลกอฮอล์ที่ฉีดสเปรย์อะรู้สึกกลิ่นมันค่อนข้างที่จะฉุนไปหน่อยสำหรับเด็กแรกเกิดก็เลยเป็น
ม อืม
Baby My แทน
อ่าฮะ
อันนี้น้ำเอาไว้เป็นน้ำต้มสุกนะคะน้ำเหยือกต้มสุกเพราะว่าเวลาทำความสะอาดหน้าเขาหรืออะไรเงี้ยต้องใช้เป็นน้ำต้มสุกหมดเลย
อ่า ค่ะ อืม ก็ซื้อน้ำขวดมาด้วยแล้วก็เอาไปต้มสุกอีกทีหนึ่งอืม
ใช่ ใช่ อันนี้แผ่นรองปัสสาวะที่เราเคยแนะนำไปนะของเมโลเผื่อว่าตอนกลางคืนพอเขานอนปุ๊บเราก็ปูอันเนี้ยไว้เลยเขาจะได้ไม่ซึมเข้าตัวเบาะจะได้แบบไม่ลำบากแล้วก็สำลีอันนี้สำลีชิ้นเล็กสำลีชิ้นใหญ่นะคะ
อ่า อืมหืมอืม ใช่ อืม อ่าฮะ
แล้วก็จริงๆมีผ้าก๊อซด้วย
อืม
เนาะเอาไว้ทำความสะอาดแล้วก็จริงๆมันมีเหลือพวกแบบทำความสะอาดสะดือช่วงแรกที่เขากลับมาเพราะว่ามันจะต้อง
ค่ะแต่เดิมยังไม่หลุดไง
สะดือยังไม่หลุดก็ต้องทำแผลเขานิดนึงอะไรเงี้ยก็เหลือพวกนั้นที่ยังส่งมาไม่ถึงนะคะ
ค่ะ อืม อันนี้ตะกร้าผ้าของเขานี่แยกเลยไม่มาปนกับพ่อแม่กับยาย่เลย
ใช ตัว dressing area ตรงเนี้ยคือก็ซื้อจาก
ค่ะ
Mother Goose เหมือนกันแล้วก็ทำให้สีเขาเข้ากัน
มาเดอร์กูดอืม เต็มหมดแล้วค่ะเนี่ยจะไม่พอด้วยค่ะเนี่ยแม่ว่าจะใส่เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนเปลี่ยนนะชุดนะไม่งั้นนะไม่ทันนะลูกนะนี่ยังเหลืออีกสองถุงยังกำลังซักอยู่
ตอนแรกอันนี้ใส่เป็นพวกผ้าเช็ดตัว
อืม ใช่ใช่
ก็เลยบอกยายบอกว่า
ไม่ได้ละ
ยายสงสัยเราต้องย้ายผ้าเช็ดตัวไปไว้นู่นแล้ว
<laughs> ใช่ใช่
เพราะว่าเสื้อผ้าไม่พอ
อันนี้ต้องจองเป็นสำหรับเสื้อผ้า
แล้วก็ ได้โละเสื้อผ้าแม่จากตู้นี้ไปไว้ห้องเขาแหละเพื่อที่ว่าเขาจะได้เอาเสื้อผ้าเขามาใส่ไว้นี่ที่ก่อนเพราะเวลาเราแต่งตัวเขาจะได้มาเดินง่ายหน่อย
อืม เออ ค่ะใช่
แล้วก็เบาะที่เปลี่ยนแพมเพิร์สนะคะเรารู้สึกว่าเราชอบของเบียบ้ามากกว่าอันนี้ซื้อจากที่ QD Little Things นะคะเพราะว่า
อืมเพราะว่ามันช่วยกรดไหลย้อน
ใช่พอสมมติว่าน้องเพิ่งกินนมเสร็จแล้วอยู่ๆเขาอึเอาเขามานอนปุ๊บเขาจะไม่แหวะถ้ามันเป็นเอาเขาไปนอนราบอะ
อืม อืมหือ อืม
บางทีเขาอาจจะแหวะได้แล้วเขาอาจจะสำลักอะไรเงี้ยก็เลยเป็นอันนี้แทนนะคะเราก็เลยเอามาเปลี่ยน
ใช่ อ่ะ หมอนหลุมต้องแนะนำเลย
หมอนหลุมเคยแนะนำไปแล้ว
อ่ะอีกทีสิอ่ะ
ของมีมอสนะคะอันนี้หมอนหลุมที่ดีที่สุดสามารถปั้นหัวได้ขอบคุณอาการที่แนะนำเรามานะคะตะกร้าผ้าสองที่ก็มีตรงนู้นกับตรงนี้
ค่ะ ใช่ไปรับ อ่า อืม น้องยีราฟ
ไม่จบยีราฟ
น้องยีราฟ
ไม่จบยีราฟ
น้องยีราฟ
ปลาข้างนอกเอามาตรง station ตรงนี้ก่อนละกัน แม่ก็เหนื่อยเหลือเกิน
เออค่ะ
ต่อมานะคะทุกคนก็จะเป็นโซนที่เอาไว้ prep ทำอะไรหลายๆอย่างนะคะก็คือได้โละของพ่อและแม่ออกไปแล้วเรียบร้อยยังเหลือโซนแค่ตรงนั้นนิดนึงก็คืออันนี้ก็จะเป็น
อืม ใช่
UV เป็นของ UV Care นะคะอันนี้ได้มาจากร้าน
อืม
Melo นะคะ Melo Kids พี่เอเขาให้มา
ให้มา
นี่ก็คือจุมากเลยทุกคนสามารถอบ
อืม
UV ได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นขวดนม
ของเล่น
pacifier นะคะแล้วก็พวกของเล่นต่างๆแล้วก็ที่ปั๊มนมทุกอย่างเลยนะทุกคนสามารถอบได้ที่นี่แม้กระทั่งพวกแกดเจิตของเราคอมพิวเตอร์
อืม อบเข้าไปอืม อืมหืม
โทรศัพท์ก็อบ UV แล้วรู้สึกว่าเราชอบเพราะว่ามันใหญ่ดีต่อมาเครื่องนึ่งขวดนมนะคะเราใช้ของ O'Neil นะคะเพราะว่าเราใช้ Dr. Beta Dr. Beta ขวดมันค่อนข้างสูงพอขวดมันสูงปุ๊บเราเลยต้องใช้ ที่มันสามารถจุได้ก็คือเฉพาะยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวนะคะ ที่สามารถนึ่งขวดนมได้
อืม
คือเรารู้สึกว่าแล้วแต่พ่อแม่สะดวกเลยอะบางคนเขาก็ล้างขวดนมเสร็จเขาก็เอาเข้าที่อบ UV เลย แต่ว่าเรารู้สึกว่า
อืม
เราล้างเสร็จเราชอบนึ่งมากกว่า เพราะว่าพอนึ่งอะมันเหมือนได้เจอความร้อน
เออ เออมันจะสบายใจสบายใจอืม
สบายใจแล้วก็ อบแห้งได้เลย แล้วก็อุ่นร้อนไปด้วยอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าเราชอบมากกว่า
อืม อ่า อ่ะมันหลายๆอย่างอ่ะฆ่าเชื้อโรคไป
อันนี้ก็เอาไว้ต้มน้ำร้อนนะคะ อันนี้ต้มได้เป็นลิตรเลยก็เลยรู้สึกว่าเออน่าจะคุ้ม
อืม สะดวก
สะดวก แล้วก็เป็น
อ่า
station พวกขวดนมขวดน้ำต่างๆ
อือหือ
อันนี้ที่ปั๊มนมแบบที่เป็น hand free เรามาต่อกันที่
อืม
อันนี้ละกันทุกคนต่อมานะคะ อันนี้เป็นเตียงที่เราจะให้เขานอนในระหว่างวัน ข้างในเหมือนบางทีพี่เขาอาจจะต้องมาทำความสะอาดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็อาจจะต้องให้น้องเขามานอนตรงนั้น
อ่าฮะ move มา
move ออกมาตรงแถบโซน living หน่อยก็เลยต้องมีตัวนี้นะคะอันนี้ก็ได้มาจาก
สำรอง
Mellow for Kids นะคะพี่เอให้มานะคะ เรารู้สึกว่ามันสบายมาก คือพ่อเขาชอบมาก แล้วคือพ่อเขาแบบไปวอลแวร์อยู่ที่งาน Best Buy อะ
อืม ตอนแรกก็จะเอาอ่ะจะซื้อแหละ
พี่เอก็บอกว่าขอเดี๋ยวพี่ดูแลให้อะไรเงี้ยก็เลยขอบคุณพี่เอมากๆ
ดูแล อืมหือ
แล้วคงได้ใช้จริงๆ เพราะว่าน้องตินอะใช้จนแบบนอนไม่ได้แล้วอะจนถึงทุกวันเนี้ยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่น่าจะคุ้ม
อืม มันน่าจะคุ้ม
พอเราได้เป็นรุ่น Cozy Size XL นะคะ มันจะสามารถเป็น bassinet นะทุกคนที่มันเป็นแบบเปลี่ยนขาได้แล้วให้มันเป็นโยกๆอะ
อืม อืมอืมอืม
1 2สามารถเป็น bedside crib เรากับเต้เพิ่งคุยกันเมื่อ2วันที่แล้วเองว่าเดี๋ยวพอน้องกลับบ้านมา
อืม
อาจจะต้องให้น้องนอนตรงนี้ก่อนเพราะเขาเพิ่งแรกเกิดมากๆ อาจจะเขานอนตรงนี้แล้วเขานอนข้างเตียงเรา แล้วมันสามารถเข็นเข้าตรงรูนั้นได้พอดีเลยนี้
อืม อ๋อ
มันพอดีเลยใช่เพราะว่ามันสามารถที่จะ
ช่องลูกใช่ไหมอืมอืม มันจะได้ใกล้ด้วย
แกะตรงนี้ด้านข้าง
ด้านข้าง อืมมาแนบกับเตียงแม่
ให้ดู นี่
อ่า
แล้วก็แนบกับเตียง
นี่แล้วก็เสียบเข้าไปกับเตียงแม่เขา
อันนี้เตียงเราก็จะเป็นประมาณนี้
อ่า
มันก็จะดูแลกันง่าย
อืม
มากกว่าในช่วงเดือนแรกเนาะ
อ่า
แล้วพอเดือนที่2เราก็จะค่อยๆให้น้องไปนอนเตียงใหญ่ละ
ก็ค่อยเคลื่อนอืม
เพราะว่าน้องเขาก็จะเริ่มคุ้นชินกับ environment ควรเริ่มอะไรอย่างเงี้ย ก็จะค่อยๆ
อืมฮึ
transfer เขาไปอยู่ในที่เตียงใหญ่แต่ช่วงกลางวันก็จะพยายามนะ
อืม
ให้เขาได้รู้จักกับเตียงนั้น เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไม่ยอม
อืม เออใช่ก็สลับปรับเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้ไม่แปลก
สลับไปใช่ แล้วพอเขาโตขึ้นมาอีกนิดนึงมันสามารถที่จะขยายให้เป็น cot bed ได้คืออันเนี้ยคุ้มมาก เพราะมันใช้ได้จนถึงแบบ3ขวบอะไรเงี้ย
เออคุ้มคุ้ม
แล้วก็พอจนถึงเขาโต
อ่า
ก็จะกลายเป็น junior bed ได้ มันก็จะมีอุปกรณ์มาให้ต่อ พอสุดท้ายที่เขานอนไม่ได้แล้ว
อืม
มันก็จะกลายเป็นโซฟาได้ที่ผู้ใหญ่นั่งได้ด้วย มันรับน้ำหนักได้ถึง100
อืม
กว่าโล
เออโอเคเลยแหละอันเนี้ย
นะคะ มันก็เลยโอเคอะไรเงี้ยมัน
พ่อแกถึงวอลแวร์มากอยากได้
ใช่แล้วพ่อเขาชอบตรงที่ว่าสมมติไปต่างจังหวัดไปอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขาสามารถเอาไปได้
อืม มันพับได้ใช่ไหมคะอืม
ใช่พี่เอ๋อะขนไปให้ลูกเขาอะไปเที่ยวฮ่องกง
อืม เอาเหรออืม
ใช่ เพราะว่าแบบบางโรงแรมเขาก็จะอาจจะไม่ได้ให้ baby crib อะไรเงี้ยหรือบางทีมันอาจจะไม่ได้สะดวกเขาก็ยอมขนไปเลย
อืมอืมอืม เออ
ซึ่งลูกก็รู้สึกว่า
10 โลใช่ไหมประมาณเออง่าย
ใช่ซึ่งรู้สึกว่ามันก็คุ้มอ่ะ
เออคุ้ม
ถ้าเอาไปอะไรเงี้ยไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็คุ้ม
ใช่มันก็ โหลดไปชิ้นเดียวไปเลยไงไม่ต้องแบบมาปะปนกับไอ้นี่
ใช่ แล้วเขามีถุงมาให้เรียบร้อยเลย
อืมไม่ปะปนกับกระเป๋าเดินทางอืม
ทุกคน ใช่นั่นแหละก็เนี่ยแล้วก็มีพวกอุปกรณ์ของเขา ช่วงกลางวันก็ไม่ต้องเยอะมากก็มีประมาณนี้แล้วก็หมอนกันสะดุ้ง
อืมอืมหมอน หมอนกันสะดุ้งอันนี้อะไรคะ
ใช่แล้วก็หมอนหลูอันนี้ก็เหมือนน้องหมีอันเมื่อกี้ของ Snooze
อ่า
อันนี้ได้มาจาก Baby Hills
อืมเสียง
Snooze ก็เป็นเสียงเขามีทุกเสียงเลยใช่
เสียงต่างๆอืมอืมอืมประมาณนี้อ่ะต่อมา
อ่ะมาต่อเดี๋ยวเราไปชิ้นต่อไป
อ่ะชิ้นต่อไป
โอเคต่อมานะคะเป็นรถเข็นรถเข็นตอนนี้เรามีทั้งหมด3ยี่ห้ออันนี้เป็นยี่ห้อแรกนะคะอันนี้ซื้อเอง
อืม อืม
จากนูน่านะคะซึ่งนูน่าอันนี้ของเราเป็นรุ่น
อ่ะ
Mix Next นะคะทุกคนคือ Mix Next เนี่ยจะเป็นรุ่นใหญ่ของนูน่าก็คือมันจะสามารถใส่ได้ทั้งตะกร้าอันนี้แล้วก็
อืม อืม
transform เป็นอันที่เขาโตขึ้นมาอีกนิดนึงซึ่งจริงๆอันที่ไม่ได้เป็นตะกร้าเนี้ยแล้วเป็นอันที่มันมากับเขาเลยอะของ
อืม อ่าฮะ
Mix Next อะจริงๆมันนั่งได้ตั้งแต่แรกเกิดแหละแต่ว่าด้วยความที่ว่าอยากได้คาร์ซีท2อันเลยยอมให้ตาป๋องซื้อ ไปว่าวอนให้ตาซื้อนะคะตาก็เลยซื้อตัวตะกร้าอันนี้มาให้เพราะรู้สึกว่ามันน่าจะต้องได้ใช้คือน้องตินอ่ะใช้จนถึงขวบกว่าแม้กระทั่งตัวแน่นแล้วอ่ะก็ยังใส่อยู่เพราะว่า
<laughs> อ่าอ่าอ่า อืมอืม
เรามีรถ3คันใช่ไหมทุกคนแล้วเราก็ไม่อยากเอาตัวคาร์ซีทที่มัน fix กับตัวรถอะยกไปยกมาอะไรเงี้ย
อืม เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาใช่ไหมคะ รถ อืมอืมอืม
ก็เลยอยากมีอันนึงที่มันสามารถที่จะยกไปยกมาได้ก็เลยจะเป็นอันนี้แทนซึ่งมันเหมาะสำหรับแรกเกิดเพราะมันเล็กตัวน้องจะได้แบบไม่รู้สึกว่าเขาตกใจ
อืม อืม
เวลาเขานั่งเล็กๆน้องเขาก็จะเล็กๆน่ารัก
อืม จริงๆอะรถอะสี่คันนะมันมีไอ้นั่นอีกคันหนึ่งไงไฟฟ้า
เออใช่
มันจะต้องสลับไปสลับ่มาภายในสี่คันเนี้ยอืม
ใช ใช่อย่างที่บอกพออันนี้มัน transfer เป็นคาร์ซีทได้ก็รู้สึกว่ามันน่าจะคุ้มแต่พอโตขึ้นอีกหน่อยก็จะเปลี่ยนเป็นอีกอันนึงเรารู้สึกว่าเราชอบรุ่นนี้เพราะว่าพอน้องนั่งแล้วมันสูงอ่ะ
อืม อืม
เห็นน้องตินนั่งแล้วน้องตินดูชอบอ่ะเขาดู happy อ่ะอะไรเงี้ย
เขา happy เขา happy เห็นวิวเห็นวิวทิวทัศน์อืม
ใช่เพราะว่ารถเข็นบางรุ่นมันจะแบบเหมือนน้องเขานั่งไปแล้วเขาจ่อมลงไปอะอะไรเงี้ย
อืมหืม
ถ้าวัดกับหลานแฝดเราเป็นต้นอย่างเงี้ยหลานแฝดเราก็คือแทบไม่นั่งเลยเพราะว่ารถเข็นเขาเตี้ย
อืม
ต่อมานะคะอันนี้เป็นรถเข็นอเนกประสงค์ที่เรารู้สึกว่าจำเป็นมากสำหรับเด็กทุกอย่างมันจะได้อยู่ในที่เดียวกันแล้วเข็นไปไหนมาไหนได้ทั้งบ้าน
อืม อืม Coffee or tea ที่พวกเราเรียก
มีเรียก Coffee or Tea
อ่า
ก็คือจะมีพวกแบบอุปกรณ์ต่างๆสำลีผ้าก๊อซอันนี้ก็จะเป็นพวกแบบที่ปั๊มนมแม่แอลกอฮอล์
อืม น้ำสุก
อันนี้เราก็จะเอามาใส่น้ำต้มสุกนะคะอันนี้เลียนแบบพี่เต้มา
อืม เออ
แล้วก็อันนี้ผ้าก๊อซแบบทำความสะอาดปากมีพัดลมมหาหิงกาที่วัดไข้บีเพนเทนที่ทายุงคือมีทุกอย่างแพมเพิร์ส
อืมแพมพงเพมเพิร์ดอยู่ในนี้หมด
ใช่คือทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมดแล้วก็เดี๋ยวอาจจะต้องมีผ้าอ้อมด้วยเดี๋ยวพอน้องมาเดี๋ยวมันจะรู้เองแหละว่าอะไรที่ควรใส่รถเข็นคันนี้อะไรเงี้ยแล้วมีรถเข็นคันนี้ทั้งข้างบนทั้งข้างล่างนะคะแต่ว่าข้างบนตอนนี้ของเต็มแล้วเหลือข้างล่างข้างล่างก็คือกะว่ารอน้อง3เดือนกว่าก่อนแล้วค่อยเอาของลงไปใส่โอเคไปเดี๋ยวไปอีกห้องหนึ่ง
อ่า ใช่ อืม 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 ป่ะอีกห้องหนึ่ง
โอเคอันนี้รถเข็นคันที่ 2 อันนี้ได้มานะคะจากแบรนด์
จ้ะอืม
Bugaboo นะคะ
นี่
สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน The Little Store คือจริงๆแล้วรุ่นที่เราได้มาเป็นรุ่น Dragonfly สามารถที่จะเปลี่ยนตัวนี้ได้เช่นกันแต่ว่าเราได้มาเป็นรุ่นโตแล้วซึ่งจริงๆแล้วเขาบอกว่าจริงๆ Newborn ก็ได้เหมือนกันแหละแต่ว่าหันหน้าเข้า
อืม อืม
ตัวนี้สามารถที่จะเอาไปเปลี่ยนเป็น bassinet ก็ได้ถ้าสมมติใครที่รู้สึกว่า ยังไม่ชอบแบบนี้เอาไปเปลี่ยนเป็นตะกร้าแบบนอนเพราะว่าบางคนเขาชอบให้ลูกนอนราบตรง
อืม อ
อะไรเงี้ยไม่ชอบให้แบบห่อตัวอะไรเงี้ยก็สามารถเอาไปเปลี่ยนได้นะคะ
ืม อ่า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  อ่าฮะ
เรารู้สึกว่าเวลาเข็นอะมันเบา
อืม ใช่เบา
เนาะเผื่อแบบออกไปเดินข้างนอกเผื่อออกไปอะไรอย่างเงี้ยไปกินกาแฟแล้วสามารถใส่ของตรงนี้ได้เยอะมาก
อืม เยอะมากนี่มีที่วางของใส่ของได้เยอะมากล้อใหญ่ด้วยอ่าล้อใหญ่
ใช่ ล้อใหญ่ใช่ถึงบอกว่ามันค่อนข้างที่จะแข็งแรงบึกบึนจริงๆแล้วมันสามารถหันหน้าหันหลังได้อย่างที่เราบอกตามอายุน้อง
ค่ะ อ่า
ส่วนตัวสีสามารถไปเลือกสีได้เลยตามใจชอบใครอยากได้สีอะไรก็เชิญ
ตรงนี้ อ่า ค่ะ มีหลายสีเลยอืม
มีหลายสีหรือใครที่แบบสายมินิมอลก็มีสีดำล้วนก็มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้เรารู้สึกว่าสีมันน่ารักดี
ค่ะใช่ อืมถูกเห็นแล้วอยากเป็นเด็กอะเนาะอืมเออเราเกิดเร็วไปนิดนึงต่อมา
ฟ้า รถเข็นสุดท้ายน่าจะได้ใช้เมื่อตอนเขาอายุ
อ๋อ
6 เดือนขึ้นไปนะคะเพราะว่าแรกเกิดใช้ไม่ได้นะทุกคนตัวนี้นะคะของ
ค่ะนี่ อืม
Baby Zen นะทุกคนรุ่นโยโย่นะคะ
อืม
ก็คือมันเป็นรถเข็นที่พกพาสะดวกมากเพราะสุดท้ายแล้ว พอมันพับเก็บอะมันจะพับเก็บเหลืออันกระติ้วเดียว
อืม อ่า
แล้วก็พอเวลาสมมติว่ามันสามารถที่จะเอาขึ้นเครื่องไปได้ด้วยเลย ก็คือสามารถที่จะเอาเป็น
อืมอืม
carry on ขึ้นเครื่องได้
อ่าฮะ
สามารถเข็นไปถึงจนถึงหน้าปากงวงช้าง
อืม
ได้เลยนะคะ ไม่ต้องโหลดใต้เครื่อง
อืม
แล้วมันค่อนข้างที่จะน้ำหนักเบา
สำหรับเดินทางอ่ะกำลังดี
มากๆ สำหรับเดินทางใช่ดีมากๆเลย
อืม อันนี้ได้อภินันทนาการมาจากคุณยาย
ยายหลิงและตาคมนะคะซื้อให้เป็นของขวัญรับขวัญหลาน
ลิงค่ะ ใช่ตาคมแล้วก็เป็น
มีหลายสีเหมือนกันอันนี้เป็นสีใหม่ที่เราได้มาเป็นสีเทานะคะ
อืม
แล้วก็จริงๆมันก็มีสีเบจสีชมพูสีเขียวอะไรอย่างนี้แล้วแต่ใครชอบเลย
อืม ใช่ใช่
จบแล้วสำหรับรถเข็น
อ่าต่อมาอันนี้
ผิดด้าน
อืม อ้าวผิดด้านอีกโอ้
<laughs> ตลกแล้วหนึ่ง
ยตลกแล้วหนึ่งยายอ่ะ
อันนี้ก็เป็นที่เราบอกเมื่อกี้ที่เราสามารถ transfer จากตัวอันนั้นที่มันเป็นตัวตะกร้ามาเป็นอันนี้ได้
อืม ค่ะ อืม อ่าตัวแรกอะเมื่อกี้เนี้ยตัวแรกอืม
ใช่ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ที่เอาไว้ให้นั่งน้องนั่งนะคะก็รอน้องสักประมาณ
อ่า อ่ะโตหน่อยใช่ไหมอืม
4 เดือน 5 เดือนก็เดี๋ยวค่อย transfer มาเป็นอันนี้ แล้วก็จะได้เอาอันนั้นเอาไว้ในคาร์ซีทใช่
อันนั้นสำหรับตอนอ่อนๆใช่ไหมอื มประมาณนี้เปล่ายังไม่จบนะยังไม่จบอืมยังไม่จบนะ
โอเคต่อมา ยังไม่จบ คาร์ซีทค่ะ
อ่า
คาร์ซีทนะ ตัวนี้นะทุกคน
ค่ะ
เราได้มาจากร้าน Baby Heels นะคะเป็นของยี่ห้อไดชิ
อืม
เรารู้สึกว่ามันดีที่สุดแล้ว
อืม
แบบหมายถึงว่าจากประสบการณ์ที่น้องตินนั่งมาหรืออะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าเขานั่งได้นาน
อืมฮึ
มันไม่จ่อมลงไปอะทำให้เรารู้สึกว่าเขาสบายตัวมากขึ้นอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็พวกเบาะพวกอะไรเงี้ยมันดูนิ่มไปหมดเลย แล้วมันนั่งได้จนถึงโตเลย
อืม อ่าฮะ
สมมติพอเขาโตใช่ไหมสามารถที่จะเอาไอ้ตรงเนี้ย อันเนี้ยออกได้
อ่าอ่า
เป็นแบบคาร์ซีทใหญ่ คือมันนั่งได้จนถึงแบบ10 กว่าขวบเลยอะไรอย่างเงี้ย
อื
ใช่
มอืมอืม
แล้วก็นี่มีที่บังแดดนะคะ แล้วก็จริงๆมีกระจกสมมติว่า
อ่าอ่า
เพราะว่าน้องต้องนั่งหันหน้าเข้าก่อนใช่ไหมตอนนี้ตอนแรกแล้วก็ต้องติดกระจกไว้เพื่อมองเขาสมมติเวลาพ่อเขาขับรถหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ตอนเด็กๆอะค่ะ อืม
ก็จะได้มองเห็นเขาด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืมอืมอืมแต่อันนี้จะเอาไว้ประจำกับรถตู้ไปเลยอืม
แล้ว ใช่เพราะว่า มันมี ISOFIX มาด้วย ISOFIX ก็คือจะเป็นแบบเหมือนที่ล็อกกับตัวเบาะไว้เลยอะไรเงี้ยซึ่งก็แต่เนี้ยเป็นตัวหลักสำหรับไว้ในรถตู้
อืม
แล้วก็จริงๆแล้วตัวไดชิเองเนี่ยเขามีตัวเหมือนเครื่องระบายอากาศ
อืม
เหมือนเป็นเบาะระบายอากาศ ซึ่ง
ไม่ร้อนใช่ไหม
แรกเกิดน้องยังใช้ไม่ได้นะคะน้องต้องใช้ประมาณรู้สึกจะ4
อืม
เดือนขึ้นไปมั้ง
อ
ใช่จะเป็นที่ระบายอากาศแล้วก็เสียบกับ power bank
หมายถึงไอ้ ตัวระบายอากาศยังไปใช้ไม่ได้อืม
ใช่ เพราะว่าเขายังปรับอุณหภูมิร่างกายเขาไม่ได้
อืมอืมอืม
รู้สึกจะต้อง3 เดือนขึ้นไปถึงจะใช้ได้
อืมแต่อันนี้คือใช้แรกเกิดได้เลยถูกไหมคะอืม
ใช่ ใช้แล้วเกิดได้เลยนี่ก็คือ gadget ทั้งหลายทั้งแหล่
อืม
ของคุณผู้หญิงเขานะคะ ก็มีทั้งรถเข็น
ค่ะ อืม
ที่ไม่รู้จะใช้ครบหรือเปล่า
เออยังไม่รู้เลย
แล้วก็คาร์ซีทนะคะประมาณนี้เผื่อได้เป็นไอเดียใครที่กำลังแบบว่ามองหารถเข็นหรือว่ามองหาคาร์ซีทอยู่
อ่า
ซึ่งจริงๆเราแนะนำมากเลยนะไดอิชิ
ค่ะ อืม
หรือเข้าไปดูที่ช็อปเขาได้เลยนะคะ ที่ Baby Hills มีทั้งที่เมกาบางนาแล้วก็
อืมหืม
Central World มันมีหลายสีมาก
อืม
รุ่นใหม่ก็ออกมาแล้วด้วย เป็นแบบสามารถแบบหมุน 360 องศาได้อะไรเงี้ย
อืม
แบบว่าบางคนเขาไม่ถนัดเอาลูกอุ้มข้างๆอ่ะ ก็สามารถหมุนหมุนให้คาร์ซีทมันเป็นออกมาอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ transfer น้องเข้าคาร์ซีทได้เลยแบบง่ายๆอะไรเงี้ย โอเค
อ่ะ
หมดแล้ว
ยังนะหรือต่ออีกคลิปนะอย่าเพิ่งนะคะอย่าเพิ่งเบื่อนะยังมีอีกคลิปหนึ่งสำหรับตัวจิ๋วนะคะอืม
ใช่ ใช่แต่ว่าเดี๋ยวรอก่อน
ว่าเป็นอะไร
ว่าเป็นอะไรนะคะ
อืมยังมีอีกค่ะ
ยังมีอีก เพราะว่ามันยังมีพวกอุปกรณ์การกินอีกนะคะ
ใช
แต่ว่าน้องยังไม่เกิดเลย
่ใช่
จะไปอุปกรณ์การกินเลยก็เดี๋ยวว่ากันอีกที
ใช่ เออ
ก็เดี๋ยวรอก่อนนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามันก็มีเริ่มมีมาแล้วแหละ
อืม
แล้วก็มีเก้าอี้มี high chair มีอะไรอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวเอาไว้รีวิวคลิปหน้านะคะ
ค่ะ
ก็รอติดตามคลิปนั้นได้เลยนะคะ
ค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน
บ๊ายบาย